ก็เรียกว่ากลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้จริงๆครับกับประเด็นที่ตู้เย็นอกหักซ้ำซากซ้ำสองอีกแล้วถามเหงียนนี่ช็อกตาตั้งเลยครับหลังจากที่ FIVB ไม่รับรองผลงานของตู้เย็นเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงนะครับพร้อมทั้งมาวิเคราะห์สถานการณ์ของทีมสาวไทยเราครับหลังกลับถึงประเทศไทยนะและประเด็นสำคัญที่ตอนนี้เวียดนามกำลังโม้ไม่หยุดแล้วต้องมาช็อกเกี่ยวกับการที่ถูกไม่รับรองในตอนนี้ก็คือการเจอปัญหาในการส่งนักกีฬาอย่างตู้เย็นไปเล่นลีกนอกเพราะว่าเขาไม่ให้เล่นด้วยเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูมาฟังกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไปในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันซีวีลีกสนามแรกที่ประเทศเวียดนามนะ ด้วยการคว้าแชมป์นะครับแบบไม่เป็นเอกฉันท์เท่าไหร่เพราะว่าเจอกับเจ้าถิ่นอย่างเวียดนามเนี่ยนะครับเอาชนะไปได้ 3-2 ต้องดวลกันถึง 5 เซตล่าสุดรายงานยืนยันการันตีนะครับว่าทีมสาวไทยของเราครับเดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อที่จะเดินหน้าทำภารกิจ ในการกลับมาเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าบ้านนะสนามที่ 2 ของ CV League นะครับโดยนักกีฬาครับอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะหลังจากที่ต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่กดดันรอบด้านนะครับที่ประเทศเวียดนามเนาะแล้วก็ถึงแม้ว่าผลงานอาจจะไม่ได้ทะลุทะลวงสักเท่าไหร่แต่นะครับผมจะมีเรื่องราวหนึ่งที่กลายเป็นอัปเดตใหญ่ของฝั่งเวียดนามตอนนี้เรียกได้ว่าตอนนี้ฝั่งเวียดนามเนี่ยโอ้โหเฮฮามีความสุขโม้กันยาวๆครับโดยเฉพาะเรื่องราวของบิ๊กเตียนหรือตู้เย็นเนี่ยโอ้โหกลายเป็นนักกีฬาระดับฮีโร่ซูเปอร์สตาร์ไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยยกย่องว่าโอ้โหบิ๊กเตียนตบไทย 41 แต้มเล่นเอาไทยลำบากในนัดชิงชนะเลิศเลยอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็โวว่าเดี๋ยวจะส่งตู้เย็นนะครับไปเล่นณต่างประเทศนะครับเพื่อให้สะเทือนสถานอาเซียนเอเชียระดับโลกกันไปเลยตามรอยโฟทีไปเลยจริงๆทำนองนี้ แต่อย่างที่บอกครับว่าความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เหงียนอกหักตู้เย็นอกหักหนักเข้าไปอีกครับเพราะว่ายืนยันกันตรงนี้นะครับมันคือเรื่องพื้นฐานง่ายๆนะครับที่ผู้ชายไม่รู้ <laughs> ขอหยิบชื่อเพลงดังเพลงฮิตตลอดกาลยุค 90 มาซะหน่อย สาเหตุที่ตู้เย็นอกหักครับคุณผู้ชม และเหงียนช็อกเลยเพราะว่า FIVB ไม่ได้มีการรับรองหรือรองรับจำนวนแต้มที่ตัวบิกเตียนสามารถผลิตในสัปดาห์แรกในการแข่งขัน CV League ได้ครับ รายงานบอกมาว่าตลอด 3 นัดนะครับของเวียดนามเนี่ย บิดเตียงหรือตู้เย็นเนี่ยทำไปถึง 82 แต้มนะครับ อันดับ 2 ก็คือชัชชุออนโมกศรี 52 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 3 ครับ นั่นก็คือน้องบีมพิมพิชยากกลำนะครับที่เธอเนี่ยผลิตแต้มไปถึง 41 แต้มนะครับ ก็ยังมีอัชราพรนะครับติด top 7 มา 33 แต้ม แล้วก็ยังมีคนสวยทัดดาวนึกแจ้ง 29 แต้มด้วยนะครับ เวียดนามดูจะภาคภูมิใจกับสถิตินี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้ครับ เพราะว่านั่นแหละครับสถิติทั้งหมดไม่ได้ถูกจดบันทึกหรือจดจำในเวทีหรือการแข่งขันในระดับโลกครับ รายงานยืนยัน confirm นะครับว่า CV League เป็นการแข่งขันในย่านภูมิภาคเท่านั้นนะครับ ใครที่คิดว่าไทยเราที่เกือบจะแพ้เวียดนามเนี่ยจะต้องอับอายชาวโลกต้องบอกว่า CV League เป็นเหมือนรายการหนึ่งในการพัฒนาภูมิภาคเท่านั้นนะครับ แล้วยิ่งมีประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ยเวียดนามก็ช็อกเลยครับ ออกมาโวยวายว่าเราจะภูมิใจทำไม เพราะว่าสถิติของตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเกมในระดับภูมิภาคเท่านั้น เป็นเกมที่ได้โวเท่านั้น แถมนะครับก็ยังมีกลุ่มของแฟนวอลเลย์บอลเหงียนอีกหลายกลุ่มออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าต่อให้ตบทำแต้มเยอะขนาดไหนของตู้เย็น ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมสาวไทยได้สักที แล้วที่สำคัญตู้เย็นก็ยังไม่ได้รับการยอมรับแม้กระทั่งในรายการแข่งขันครั้งนี้ เพราะเขาเนี่ยไม่ได้รับรางวัล MVP ของการแข่งขันนะครับ คือมองด้วยสายตาเหลี่ยมไหนก็ตามเนี่ยชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนาม หรือฟิลิปปินส์รวมไปถึงอินโดนีเซียเนี่ยมองด้วยสายตายังไงทำแต้มได้ขนาดนี้นะครับนำพาทีมสู้กับทีมระดับโลกได้ขนาดนี้ ยังไงก็ไม่พ้น MVP แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับหรืออาจจะมีเสียงว่าเฮ้ยก็ไทยได้แชมป์ยังไงก็ต้องให้ชัชชุออนโมกศรีอยู่แล้ว มันก็มีหลายฝ่ายออกมาวิเคราะห์ครับว่านี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเวียดนามเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหาช่องในการแบบออกมาบอกอย่างชัดเจนว่า ถ้าแบบนี้เราส่งตู้เย็นออกไปเล่นณต่างประเทศไหมเพราะผมต้องเล่ากันแบบนี้ครับ ในสัปดาห์ที่ 2 ของ CV League นะครับ 4T ทานที่ทานทุยไม่เล่นแล้วนะครับ จะเดินทางไปโฟกัสเล่นลีกอาชีพในตุรกีครับ อันนี้ยืนยัน confirm มาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อให้ทำผลงาน ในระดับสูงขนาดไหน ผมว่า 4T เองก็คงรู้คงทราบอยู่แล้วนะเพราะว่าเธอเล่นอยู่ในระดับสากลว่าซีวีลีกมันเป็นเหมือนรายการในการแบบลองทีมลองระบบใช้ผู้เล่นให้ดาวรุ่งขึ้นมาเล่นอะไรทำนองเนี้ยแต่พอเวียดนามรู้แบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าว่าไปแข่ง AVC หรือ FIVB เนี่ยโด่งดังมากเลยทั่วโลกพูดถึงนะครับแต่ว่าพอเล่นในซีวีลีกทำผลงานขนาดนี้กลับไม่เป็นที่ยอมรับและก็ถูกครหาหนักเข้าไปอีกครับยิ่งนะครับตัวของตู้เย็นนะครับผลิตสกอร์ได้ overpower ขนาดนี้นะครับก็ยิ่งกลายเป็นจุดสนใจเลยเพราะว่าใครที่ได้ติดตามข่าวสารจะรู้ได้เป็นอย่างดีว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตู้เย็นก็เคยอกหักมาแล้วรอบหนึ่งกับการพลาดสถิติโลกนะครับรายงานยืนยันอย่างชัดเจนสมัยที่เธอขึ้นมาเป็นดาวรุ่งเนี่ยสามารถตบทำคะแนนเกินหลัก61แต้มนะครับแต่ว่าเป็นเพียงการแข่งขันในลีก ที่ไม่ได้รับการรองรับหรือรับรองในเวทีระดับโลกนะครับก็เลยพลาดสถิติโลกไปนะครับ <laughs> เรียกว่าพลาดแล้วพลาดซ้ำพลาดซากพลาดหนักมากครับมันก็เลยกลายเป็นตอนนี้ที่แบบว่าจะทำยังไงให้ได้รับการยอมรับในระดับเดียวกับชัชชวนโมกศรีนะครับซึ่งแน่นอนเวของตู้เย็นยังต้องพิสูจน์ผลงานอีกไกลมากๆเลยครับโดยเฉพาะการออกไปท้าทายณต่างประเทศเคยมีรายงานมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าตู้เย็นจะไม่เนื้อหอมนะครับเขาเนี่ยได้รับการติดต่อแล้วก็ทาบทามจากโคโววิลิกเกาหลีใต้นะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับตู้เย็นก็ตอบปฏิเสธไปเพราะว่าอยากโฟกัสผลงานอยู่ที่แค่เวียดนามเท่านั้นเพราะว่าเธออ้างว่าที่เวียดนามเนี่ยให้เงินค่าจ้างกับเธอเยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับก็เลยไม่ขอไปไหนนะก็เลยเป็นการตัดโอกาสไปจากการปฏิเสธครั้งนั้นนะครับก็เลยทำให้หลายๆชาติทั่วโลกไม่กล้าที่จะมาทาบทามนักกีฬานะครับที่กำลังกลายเป็นประเด็นนะครับให้พูดถึงเยอะมากๆเลยว่าสรุปแล้วนะครับตัวของตู้เย็นเนี่ยจะออกไปเล่นต่างประเทศได้ไหมแต่อีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของปัญหาการสื่อสารของเธอครับ เรื่องนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างที่เวียดนามครับว่าตู้เย็นเป็นคนพูดน้อยครับแต่ว่าเป็นคนตบหนัก อันนี้แล้วก็เรื่องของทักษะการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ด้วยซ้ำงานนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พอเวียดนามรู้ว่าโอ้โหผลงานในซีวีลีกที่สร้างมานะครับได้แค่ความสะใจเท่านั้นแถมเป็นการสะใจที่ยังไม่สามารถชนะไทยได้อีกแล้วยังรู้ตัวอีกว่าโอ้โหการมาเล่นที่ประเทศไทยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับแน่นอนโฟทีไม่มาก็เหมือนเป็นการบีบบังคับให้ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยต้องส่งตู้เย็นขึ้นมาเป็นนักกีฬาเรือธงสำคัญในการสู้กับไทยซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยครับรอแล้วครับตอนนี้รอ ตั้งรับนะครับการมาเยือนประเทศไทยของสุดยอดทีมระดับจักรวาลนะครับนะอย่างเวียดนามที่นำทัพโดยนักกีฬาที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดณตอนนี้นะครับในของวงการวอลเลย์บอลหญิงโลกเลยนะครับว่ากันว่าตอนนี้นะบิดเตียงหรือตู้เย็นเนี่ยถูกนำไปเปรียบเทียบนะครับกับนักกีฬาที่ตบทำคะแนนสูงๆแล้วกลายเป็นท็อปของโลกไม่ว่าจะเป็นบอสโควิดของเซอร์เบียนะครับวากัสของตุรกีกาบี้ของบราซิลนะครับและอีกหลายๆคนที่เป็นตัวท็อปของวงการนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเทียบได้หรือไม่นะครับถ้าณตอนนี้นะครับลงสนามไปแต่ไม่ได้รับการบันทึกหรือจดสถิติในเวทีระดับสากลก็เรียกง่ายๆคือทำดีขนาดไหนนะครับเมื่อระดับสากลไม่ให้การรับรองก็ยากที่จะพิสูจน์ผลงานนะครับแล้วยิ่งเจอปัญหาความคลุมเครือที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็เหมือนเป็นการหงายการ์ดด้วยนะตู้เย็นอาจจะไม่รู้นะว่าการแข่งขันซีวีลีกเนี่ยอาจจะเป็นแผนของไทยก็ได้ที่อยากให้เธอเนี่ยหงายการ์ดออกมาว่าความสามารถและ performance ระดับนี้มันจะไปเตะตาระดับโลกขนาดไหนนะครับเพราะอย่างที่เรารู้เราทราบนะเราเองเป็นหนึ่งในโต้โผสำคัญที่พยายามพูดคุยกับ AVC นะครับหรือแม้กระทั่ง FIVB นะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้งานนี้นะครับดีไม่ดีเนี่ยเหงียนอาจจะหลงกลประเทศไทยไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าสถิตินี้ไม่ได้ถูกจดจำในเวทีโลกแต่กำลังจะถูกจดจำในการตรวจสอบในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ และอัปเดตล่าสุดเนี่ยยังงามไส้ไม่เลิกนะครับเมื่อทางฝั่งของอินโดนีเซียครับหนึ่งในชาติที่หัวร้อนแบบสุดๆและก็เป็นชาติที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ในซีวีลีกสัปดาห์แรกที่เวียดนามครับ สาเหตุเนี่ยหลายคนงงมากนะอินโดมีทั้งโค้ชชำนาญดอกไม้ที่เพิ่งเข้ามาทำทีมแถมยังได้อาวุธหนักอย่างเมกาวาตีนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์ที่เป็นที่ยอมรับในลีกของเกาหลีใต้แต่ทำไมผลงานมันตกลงไปขนาดนี้ครับล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่า ผู้ช่วยโค้ชแล้วก็เมกาวาตีออกมาแฉครับผมถึงสาเหตุที่ทำผลงานไม่ดีในซีวีลีกสัปดาห์แรกเพราะว่าที่เวียดนามเนี่ย แทบไม่ได้ซ้อมเลยครับเพราะว่าจบลีกก็มาเลยนะครับแล้วก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศเวียดนามอีกงามไส้ใหญ่แล้วครับก็ผมบอกแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับซีวีลีกที่เวียดนามมีปัญหาเยอะไม่ใช่เรื่องตัดสินอย่างเดียวนะเรื่องของทีมที่เข้าร่วมเนี่ยเจออุปสรรคเยอะเพราะว่า พอเดินทางถึงแล้วก็ยังมีปัญหาอะไรต่างๆก็ดีที่สาวไทยเรารอดไปนะเดินทางไปก่อนเวลานั่นเองครับนี่คือสิ่งที่ทำให้การแข่งขันซีวีลีกสัปดาห์ที่2เข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกไปอีกนะครับมาติดตามกันครับใครมีเวลาไปเชียร์สาวไทยไปดูกันครับไปดูไปจัดหนักจัดเต็มนะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันและเบื้องหน้าเบื้องหลังที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่าน